สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังครับ โดยในคลิปนี้เองจะเป็นคลิปวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 14 เดือนพฤศจิกายน 2567 ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า Bitcoin มีการปรับตัวทำ all time high แบบไม่หยุดเลยนะ non stop เลย เดี๋ยวขึ้นไป all time high แล้วก็ทำ high ใหม่ high ใหม่ไปเรื่อยเลยครับ จะเห็นได้ว่าอ่ะช่วงนี้อาจจะเรียกว่า bull run แล้วหรือเปล่าอ่ะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ใครคิดว่ายังไงก็มาคุยกันดู แต่ว่าในส่วนของวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของกราฟ Bitcoin Ethereum เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็วันนี้อาจจะพูดถึงกลุ่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าช่วงนี้มาแรง และอาจจะพูดไม่ได้นั่นคือเหรียญมีม หลายๆตัวปรับตัวขึ้นไปแล้วครับ แต่วันนี้พี่แชมป์มีบางตัวที่ต้องบอกว่าน่าสนใจอาจจะนำมาแนะนำให้เพื่อนๆลองไปพิจารณากันต่อดู โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนเนื้อหาดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของ Bitcoin กันครับ จากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการอัปเดตเนาะไปเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ก็ตอนนั้นเนี่ยก็บอกมองเป้าไว้เนาะพี่แชมป์มองเป้าไว้เบื้องต้นประมาณ 81,000นะครับ เพราะว่าเป็นชุดของการปรับตัวขึ้น wave 3 ของขึ้น 5 ใช่ไหมเนี่ยขึ้น wave 3 มามองเป้าไว้ประมาณ 81,000 ครับที่เป้า 161.8% ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าราคามันไปไกลกว่าเป้าที่เราคิดไว้แล้วนะครับอ่ะก็เรามาดูกันต่อเนาะก็อย่างที่บอกว่าถ้าถึงเป้านี้เนี่ยให้ดูต่อว่าโครงสร้างเป็นยังไง ถ้าโครงสร้างยังเป็น uptrend อยู่ เราก็ยังจะคงถือ Bitcoin ต่อได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างกราฟดีกว่าครับ ทบทวนภาพใหญ่นิดนึง ในส่วนของภาพใหญ่เนี่ยก็จะเห็นเนาะว่าตอนนี้เราไล่นะครับดูตามคลื่นสีขาวตรงนี้อยู่นี่ครับที่เป็นเลข1เลข2นี่เนาะก็คือชุดนี้จะเป็นลักษณะของคลื่น1นะครับพัก 2 จากนั้นวิ่งขึ้น 3 อยู่ณปัจจุบันนี้กำลังขึ้นคลื่น 3 อยู่ครับซึ่งคลื่น 3 ภายในเนี่ยจะประกอบด้วย 1 สีชมพู 2 สีชมพู 3 สีชมพูทำ4สีชมพูใช่ไหมที่ sideway มาครึ่งปี แล้วก็ขึ้นมาทำ5สีชมพูอยู่ ตอนนี้ขึ้น 5 สีชมพูยังไม่จบ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าไอตอนนี้ขึ้น 5 สีชมพูเนี่ยสถานะคลื่นภายในมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะ catch up ราคาต่อไปยังไงอ่ะเรามาดูกันครับในส่วนของชุดนี้นี่ ขึ้น1นะครับมีการปรับตัวลง 2 ใช่ไหมอันนี้เป็น 5 สีชมพูนะนี่5สีชมพูตรงนี้ อันนี้ 3 ไว้บนนี่ ขึ้น 1 ปรับตัวลงขึ้น2เนาะแล้วเราก็วัดเป้ามาครั้งที่แล้วถึงตรงนี้ครับ 161.8 ขึ้น 3 ตอนนี้จะเห็นว่าขึ้น3เนี่ยถ้าเราดูจากโครงสร้างภายในเนี่ยขึ้น 3 จะยังไม่จบ ตอนนี้มันวิ่งเข้ามาใกล้ครับในส่วนของเป้าที่ 261.8% Fibo extension นะครับจะเห็นว่าตรงโซน 261.8% เนี่ยก็จะประมาณ 95,000 ตอนนี้ต้องบอกว่าเป้านี้คิดว่าน่าจะถึงได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าโครงสร้างที่ปรับตัวขึ้นมาเป็นโครงสร้างขาขึ้นที่ค่อนข้างรุนแรงเนาะสัญญาณภายในก็ยังไม่ได้มี divergence อะไรให้เห็นนะครับสำหรับตัว RSI เนี่ยเราก็ยังเห็นว่าโครงสร้างยังคงขึ้นเป็น Convergence อยู่ หากเราเช็ค volume สักนิดนึง จะเห็นว่า volume ไม่ได้ตกเลยจากการที่มันวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ volume ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นอันหนึงเนาะที่เราพอจะทำนายได้ว่าโครงสร้างกราฟชุดนี้เนี่ยอาจจะยังขึ้นต่อ ดังนั้นตอนนี้นะครับเป้าที่อาจจะมองว่าจะไปถึงได้ต่อไปเนี่ยคือประมาณ 95,000อ่ะทีนี้เรามาดูโครงสร้างภายในของคลื่น3เนี่ยครับชุดนี้นิดนึงคลื่น3ตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการวิ่งอะไรครับทำขึ้น 1 ตรงนี้เนาะลงขึ้น2นะครับ นี่ขึ้น 1 ลงขึ้น 2 ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยในขึ้น3เนี่ยเกิด 1 ภายใน 2 ภายในใช่ไหมครับนี่1ภายใน 2 ภายใน ตอนนี้วิ่งขึ้น 3 อยู่เนี่ยจะเห็นว่าผมมองว่าขึ้น 3 ตรงนี้น่ายังปรับตัวขึ้นได้อีกสักพักเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งมี 3 ภายในเองเดี๋ยวมีพัก 4 ขึ้น 5 นะครับเนี่ยเป้าผมมองว่า 95,000 น่าจะถึงแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไปถึง9เป้า 95,000 แล้ว ราคามันยังคงไม่พักเนี่ยเราอาจจะมองชุดเนี่ยครับประมาณ 361.8 ที่อยู่ประมาณแสนดอลนะครับก็ต้องบอกว่าใกล้ถึงแล้วแหละแสนดอลจากที่ตอนแรกผมก็มองว่า คือต้องบอกว่าในหลายเดือนก่อนอันนี้ผมมองแค่ว่าเออขึ้นมาประมาณ 70,000 กว่าๆก็น่าจะยืนได้ก่อนเบื้องต้นก็น่าจะโอเคใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเราจะเห็นว่าราคาปรับตัวขึ้นไม่หยุดเลยดังนั้นตอนนี้ก็run trend ไปครับสำหรับคนที่ถือบิตคอยอยู่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ถือบิตคอยผมก็ยังพูดเหมือนเดิมเนาะบอกว่าจุดเข้าตอนนี้มันไม่ได้เหมาะจะไปเข้า ยกเว้นคนที่เป็นสายแบบไม่ได้สายเทรดนะครับสายเทรดเนี่ยคุณจะซื้อราคาไหนก็ได้ คุณก็ทยอยแบ่งไม้ซื้อกันเอง แต่สำหรับคนที่เป็นสายเทรดเนี่ยก็อาจจะต้องรอจังหวะที่ risk reward ratio มันคุ้มนิดนึง ตอนนี้จะเห็นว่าราคาขึ้นแบบนี้ risk reward ratio มันไม่ได้คุ้มแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ BTC แล้วก็ใน BTC เนี่ยจะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจนั่นคือในส่วนของตัว BTC Dominance นะครับ หรือว่าตัวBTC เทียบกับ crypto ทั้งตลาดนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ BTC Dominance เนี่ยปรับตัวขึ้นสูงไม่หยุดเลยนะครับ เห็นป่ะจากตรงนี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีขึ้นมาก็ปรับตัวขึ้นไม่อยู่ เราเลยจะเห็นว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยอย่างออคอยหลายตัวมันยังไม่ได้วิ่งเลยใช่ไหม BTC ขึ้นก่อน ซึ่งอันนี้มันจะเป็น character ปกติแล้วครับ เราจะสังเกตเห็นได้จากในส่วนของตั้งแต่เนี่ยตั้งปี 2018 เนาะช่วงปี 2018 เนี่ยเราจะเห็นว่า crypto เนี่ยตัว Bitcoin มันจะขึ้นนำตลาดก่อนนะครับ โดยที่ออคอยยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยขอนบ้ามันครองสัดส่วนมาก่อน แล้วมันก็จะมีการพักลงไอ้ช่วงที่ BTC Dominance มีการพักลงเนี่ยตัวออคอยก็สลับมาขึ้นแทนใช่ไหมเพราะว่า สัดส่วนเงินที่ลงทุนใน BTC มันมีการ หมุนไปลงในฝั่งของ altcoin แทนนะครับ ตอนนี้ก็เรามาดูกันดีกว่าว่าเป้าของตัว BTC Dominance อ่ะเราจะมองไว้สักเท่าไหร่ดีถึง altcoin ถึงจะวิ่งเนาะนี่ครับถ้าเรามาดูเนี่ยครั้งที่แล้วที่มันวิ่งขึ้นไปสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 72 ประมาณ 72.9 เนาะหรือว่า 73%นั่นแหละเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น all time high เป็นอันนี้ก็จะเป็น high ของ BTC Dominance ครั้งที่แล้วนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังดูขึ้นไปก่อนอ่ะใครที่ยังจะซื้ออคอยในช่วงนี้ผมมองว่าบางตัวถ้าเกิดมันลงมาพักฐานสวยๆเนาะบางตัวยังไม่ได้วิ่งอ่ะผมมองว่าช่วงนี้น่าจะเป็นโอกาสที่เริ่มไปดูตัวที่น่าสนใจกันบ้างนะครับอ่ะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังมองว่าอคอยยังไม่ได้วิ่งเลยสำหรับตัวที่แบบอาจจะมีไซส์กลางหรือไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับยังไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ เรามาดูในส่วนของตัวต่อมานะครับนั่นคือ Ethereum เนาะ Ethereum เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าค่อนข้างน่าสนใจใช่ไหมครับในคลิปที่แล้ว ก็ Ethereum เนี่ย ตัวที่เรามองว่าน่าสนใจเนี่ยเรามองจากชุดของตัว trend line ชุดนี้ครับที่มันมีการวิ่งลงมา break out ใช่ไหมครับนี่ตรงนี้เนี่ยครับ break out ออกมา ก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงวันที่ 7 ใช่ไหมที่เราคุยกันเนี่ยครับจะเห็นว่าวันที่ 7 ก็เราคุยกันว่าเบรกตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ถ้าเกิดว่าใครมีของแล้วก็อยากให้ถือต่อสำหรับใครที่ยังไม่มีของก็ชุดเนี้ยมองได้แต่ว่า risk reward ratio อาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหมทีเนี้ยเป้าที่เรามองไปครั้งที่แล้วก็คือเป้าจากการวัดขึ้น 1 ใช่ไหม extension ตรงนี้นี่ extension ตัวนี้ครับนี่ ขึ้น 1 ใช่ไหมวัดมาแล้วก็วางไว้ฐานขึ้น 2เนี่ยเราจะเห็นว่าเป้าจะอยู่ประมาณ 161.8%นี่ครับตรงนี้นี่ก็คือโซนประมาณ 3 3,200 3,300เนาะครั้งนี้แล้วผมจำได้ว่าผมพูดประมาณ 3,200 ซึ่งตอนนี้ถึงแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังมองว่าถ้าใครเล่นเก็งกำไรสั้นๆเนาะอาจจะมองว่าแบ่ง TP ได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้ยัง run ต่อได้ โครงสร้างชุดนี้ยังมีการวิ่งเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแรงอยู่เนาะกราฟตัว RSI ก็เป็น convergent นะครับเราไม่ได้เห็น divergent ข้างในเลย ยังคงเป็น convergent วิ่งขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ปล่อยไปก่อนนะครับ run ต่อไปลองดูว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะสำหรับตัว Ethereum โอเค ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวเหรียญมีมกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของเหรียญมีมเนี่ยต้องบอกว่าหลาย ๆ ตัวอย่าง Doge ใช่ไหมอย่างชิบะนะครับ Doge ชิบะ เนโลใช่ไหมตัวเปเป้พวกนี้วิ่งแรงกันหมดแล้วใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าอาจจะพอวิ่งแรงแบบนี้มันจะถ้าเป็นสายเทรดมันก็อาจจะหาเข้าไปหาจังหวะในการซื้อยากนิดนึงเนาะเพราะว่า risk reward ratio จะไม่คุ้มเนี่ยอย่างถ้าเกิดอย่าง Doge เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็เล่นไปเหมือนกันเนี่ยครับในห้อง Member อ่ะเนี่ยตัว Doge เนี่ยครับบอกไว้ตั้งแต่ช่วงเดือน 9เนี่ยครับก็ชุดนี้วิ่งขึ้นใช่ไหมวิ่งขึ้นแล้วก็พักตัวระหว่างพักตัวเนี่ยเราตี trend line ลงมา มันเป็นชุดนี้รอเบรกอ่ะก็เราจะเห็นว่าเนี่ยเราเล่นตั้งแต่ช่วงโซนเนี่ยประมาณ 0.1 กว่าๆไปแล้ว ของผมผมไม่ขายหมูตั้งแต่เนี่ยครับคือตั้ง TP รอไว้ก็คือชุดเนี้ยเรา มองไว้ว่าถึงประมาณ 100% ของ Fibo Extension เราก็จะ TP เนี่ยก็จะประมาณ 0.25 ผมตั้งไว้แล้วมันก็ตึ้งตึ้งขึ้นไปเลย เรียบร้อยนะครับ ส่วนชิบะเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผม TP เร็วไปเหมือนกัน ซึ่งไอ้2ตัวนี้มันเป็นทรง wedge ครับเนี่ยมันทำมีการวิ่งลงมาทำทรง wedge ทั้งคู่เห็นปะเป็นทรง wedge ก็คือมีอะไรครับ มีการวิ่งลงมาบีบต่ำเรื่อยๆ แล้วก็มีการวิ่งบีบเข้าแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกัน ส่วนเปเป้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้เละไปแล้วแป๊บนึง อันนี้พอดีพูดในไลฟ์ไป เปเป้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เนี่ยครับเห็นไหมชุดนี้มีการวิ่ง 1 2 3 4 5 จากนั้นลงมาพัก sideway แล้วพอ break trend line ก็วิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้จาก 3 ตัวนี้เนาะที่เป็นดอทชิบะหรือเปเป้เนี่ย3ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคามันเกิดการวิ่งแรง ถ้าเกิดไปเข้าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการ FOMO นิดๆนะครับก็เราไม่รู้หรอกราคามันอาจจะไปได้อีกเยอะแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเข้าปุ๊บแล้วราคาไม่ได้เป็นอย่างที่คิดมันปรับตัวลงสายเทรดก็อาจจะ ติดลบเนาะดอดาวได้แล้วอาจจะแบบฟื้นทุนได้มันก็เราวาง stop loss ยากเราวาง stop loss ยากอะถ้าพูดตรงๆ ดังนั้นเนี่ยก็เลยผมก็เลยจะมีบางตัวครับที่อาจจะมาดูในวันนี้นั่นคืออย่างเช่นตัวมีมครับเหรียญ MEME Meme USDT ตัวมีมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มมีมตัวหนึ่งที่ราคายังไม่ค่อยวิ่ง แต่เราจะเห็นได้ว่ามันมีการทำทรง wedge มาใช่ไหมครับเนี่ย wedge เหมือนกับไอตัวดอทชิบะเลยทำทรง wedge มา แล้วก็breakout จากนั้นวิ่ง sideway สักแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้volume ดูค่อยๆเข้าแล้วนะครับ ราคายังไม่ไปนะแต่ volume ดูเข้า volume ดูค่อยๆเข้าแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าชุดเนี้ยถ้าเกิดเรา ลองดูนะครับ เราลองตีจุดที่น่าสนใจเข้าไป ถ้าเราตีจุดที่มันอาจจะวิ่ง rebound ขึ้นไปได้เนาะผมอาจจะมองไว้สักโซนประมาณ 61.8%ซึ่ง stop loss เนี่ยจะอยู่ประมาณ 0.00777 เนาะก็จะเป็น low ณ ปัจจุบันเลยนะครับ ส่วนตัว TP เนี่ยจะอยู่ประมาณ 0.0385 ครับ ก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากหาเหรียญมีมเล่น แล้วยังรู้สึกว่าอ่ะหลาย ๆ ตัวมันวิ่งแรงไปแล้ว upside อาจจะไม่เยอะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ risk reward ratio ผมว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับ ตัวมีม เนาะเนี่ยประมาณ risk reward ratio ประมาณ 3.7 เท่านะครับอ่ะทีนี้จะมีอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกัน นั่นคือ ตัว Baby Dog Baby Dog คือผมให้ดูเหรียญนี้ก่อนตัวบองครับ เหรียญบ้องเนี่ยก็เป็นเหรียญมีมตัวหนึ่งที่มีการวิ่งทำในส่วนของ triangle นะเนี่ยเราจะเห็นเลยเนี่ยมันมีการวิ่ง ลงมาแล้วก็วิ่งทำ triangle ออกข้างใช่ไหมครับ จากนั้นเบรก พักตัวแล้วก็วิ่งแรงเนี่ย break retest ท่าพวกนี้ผมว่ามันเป็นท่า basic ที่เราเริ่มเอากลับมาเล่นได้แล้ว เราไปดู Baby Doge นิดนึง Baby Doge เนี่ยถ้าเราดู time frame ที่ time frame day เนาะเราจะเห็นว่าตอนนี้ Baby Doge ก็ยังอยู่ในโซนที่เราเรียกว่าเป็นโซน triangle อยู่ นะครับเป็นโซน triangle อยู่คือมีการวิ่ง sideway บีบเข้าไปเรื่อยๆซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองว่าชุดเนี้ยที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างน่าสนใจเพราะอะไรนี่ครับเรามาดูชุดปัจจุบันที่เป็น triangle เนาะ เราจะเห็นว่าชุดนี้มีการวิ่งทำ1ใช่ป่ะครับ พักลง2ขึ้น3ทำ4แล้วก็5ซึ่งพอวิ่งเป็น5ขึ้นแบบนี้อันนึงที่ผมพอจะ assume เนาะอาจจะมองว่าเป็นขึ้น1ได้ นะครับณปัจจุบันเนี่ย พัก A ขึ้น B แล้วเดี๋ยวพัก C หรือเปล่า จากนั้นค่อยวิ่ง นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวเนี้ยถ้าผมจะรอเล่นสำหรับ Baby Doge เนี่ยผมจะรอการปรับตัวย่อ จุดที่มองว่าน่าจะรอรับได้เนี่ยผมมองไว้แถวแถว ประมาณโซนเนี่ยครับโซนที่เป็นโซนฐานของ demand zone ตรงนี้เนาะก็จะมีราคาอยู่ประมาณเนี่ย2128 ถึง 1788 ถ้ากราฟมันพักตัวลงมาโซนนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับดังนั้น Baby Doge เป็นตัวหนึ่งที่โครงสร้างใหญ่มีการวิ่งทำ triangle ยังไม่เบรกแต่เริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเบรกได้เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่พุ่งแรงนะครับเนี่ย เราสังเกตได้จากตัว Bonk เนาะเนี่ยปะ Bonk วิ่งเหมือนกัน sideway break ปุ๊บพักตัววิ่งแรงเนี่ยเบรกปุ๊บใช่ป่ะเบรกปุ๊บชุดนี้ ทำ3สวิงใช่ไหม A B C แล้วค่อยวิ่งนะครับเนี่ยก็เลยมองว่า 2 ตัวนี้ Bonk กับ ไอ้ไม่ใช่ Baby Doge กับมีมอาจจะเป็นตัวที่ใครที่ตกรถเหรียญมีมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจจะเริ่มดูได้นะครับก็มี stop loss ด้วยแล้วกัน เพราะว่าเหรียญมีมก็เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเราไม่มี stop loss เนาะบางทีมันติดลบมันติดลบเยอะนะครับก็อยากให้ระวังไซส์มันค่อนข้างเล็กถ้าเทียบกับเหรียญที่เป็นพวก on-chain ต่างๆนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะนำตัวที่น่าสนใจเนาะไปลองพิจารณากันต่อดูเนาะหาจังหวะเข้าอะไรกันดู ก็ต้องบอกว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาด crypto ค่อนข้างกลับมาคึกคักนะเราจะเห็นได้จากการที่มีคนเก่าๆนะครับเริ่มกลับมาในตลาดนี้กันมากขึ้น ก็อยากจะให้ระวังไว้นิดนึงอย่างที่บอกเนาะช่วง BTC เวลามันขึ้นแรงๆเนี่ยมันสามารถปรับตัวลงแรงได้เหมือนกัน เราจะเห็นได้จากถ้าเกิดว่าใครอยู่cycle ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เหมือนกันเนาะว่ามันจะมีช่วงของการที่เขาเรียกว่า short squeeze ใช่ไหมก็คือการที่โอ้กราฟพุ่งๆอยู่ดีเกิดแท่งแดงปึ้งลงมาแล้วก็ดึงขึ้นเร็วๆ ใครที่เล่นพวกเลเวลเลทเยอะๆ อยากจะให้ระวังนิดนึงครับว่า มันอาจจะมีความผันผวนแบบนี้เข้ามาในตลาดได้ ยิ่งเป็นช่วงที่ BTC ขึ้นแรงๆแล้วเนี่ยผันผวนกระจุยแน่นอนนะครับ และสำหรับใครนะครับที่เป็น Membership ช่อง I Learn A Lot นะครับ คืนนี้อย่าลืมเจอกันนะครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เราจะมีไลฟ์นะครับ มานั่งหาการบ้านด้วยกันสำหรับคลิปนี้พี่แชมป์เองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ